พี่เอ อยากได้รถอะแต่ว่าเซลล์บอกว่าต้องใช้คนกู้ร่วมอะทีนี้ต้องทำยังไงดีอะ
ใช้คนค้ำ
เอาใช้คนค้ำเหรอ
เออ ต้องใช้คนค้ำใช่ไหม ในกรณีคนค้ำอะนะพี่เอจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไฟแนนซ์อะขออยากได้คนค้ำอะ
อืม อืม
ในกรณีไหนรู้ไหมหนึ่งเลยอาชีพไม่มั่นคงอย่างเช่นนี้เลย
ยังไง อ๋ อ
ถ้าเป็นแม่ค้าหาบเร่แผงลอยแทนเลย
อืม
ปึ๊บประมาณอย่างนี้นะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าหนึ่งเลยนะคะ เราไม่ได้มีแบบว่าใบเช่าทงเช่าที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้มีเอกสารพูดง่ายๆเลย
อืม อ่าฮะ
มีแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านไม่ได้มีเอกสารนะคะ
อืม
ที่มันชัดเจนเนาะอันเนี้ยอาจจะต้องได้ใช้คนค้ำนะคะค้ำเนี่ยค้ำได้ในกรณี
อ่า โอ้ ยังไงบ้างพี่
มีใครค้ำได้บ้าง
อ่ะ
เดี๋ยวให้เจปายบอกเลย
อย่างเช่นก็อาจจะเป็น พ่อแม่นะครับผมเนาะ พี่น้องนะครับผมนะหรือ
ค้ำนอกก็ได้เนาะ
คำนอกก็ได้เช่นเพื่อนนะครับผมนะก็อาจจะเป็นคุณน้าคุณลุงแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เคส
ใช่
by เคสนะครับผม
ในกรณีคนค้ำนะคะ เป็นค้ำนอกก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ขอเพียงแค่ตรวจสอบอาชีพได้อย่างชัดเจน
อืม
อันนี้ค้ำได้หมดเลยค่ะ
ครับผม
คุณลูกค้าขา
ถูกต้องครับ
ขอเพียงแค่อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหน้าร้านตรวจสอบชัดเจนเอกสารครบ อันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำแน่นอน
ว้าว
confirm เลย ถ้าอยากได้รถหรือว่าอยากได้ความรู้ดีๆเนาะกับพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
นะครับผม
กดติดตามเราไว้นะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย